สวัสดีครับ กลับพบกับคลิปสอนอ่า Cinema โฟร์ดี นะครับ ของ Nexthome Studio นะครับ โอเค วันนี้นะครับเราก็จะมา เรียนรู้กันเรื่อง Reflectance กันต่อนะ ในส่วนของตัวที่เป็น Material นะครับ ที่เป็น พวกลักษณะผ้านะครับ โอเค จากต่อจากที่ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ อ่ะ ผมก็เริ่มมาเลยนะครับ ผมก็เหมือนเดิมนะครับ Material ผืนหนึ่งนะครับ โอเค ผมก็มาที่ Reflectance นะครับ แล้วผมก็ add นะครับ มา แล้วผมก็ไปที่ตัวคำสั่งนะครับ ที่เป็นผ้านะครับ หรือเป็น awak นะครับ ผมคลิกที่นี้นะ โอเค ผมก็จะ ได้ตัว dialog box มานี้ประมาณนี้นะครับ อืม ก็จะเห็นว่า <coughs> การตั้งค่าเนี่ย ก็จะเหมือนกันนะครับ เหมือนกับตัวเลย แต่ ตัวนี้จะมีอันขึ้นมานะครับ เป็นเรียกว่าเป็นเหมือนกับ pattern นะครับ pattern ของตัว ผ้านะ นะครับ ตัวนี้จะเป็นเหมือน pattern ของตัวผ้าว่าลายลักษณะการ ผ้าเป็นยังไงนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ โดย ส่วนสองบนนี้นะ ก็จะเหมือนกับ ที่เราเคยสอนไปแล้วนะครับ อ่า เราเคยสอนไปแล้วนะครับ ตัวนี้ทีนี้มันจะขึ้นมา เป็น layer code ขึ้นมานะครับ อ่า layer code ขึ้นมา layer ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นตัว ทำในรายละเอียดของตัว ตัวของตัวผ้านี่นะครับ โอเค ก็เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมจะเริ่มเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ ให้เป็นใหญ่ๆนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆเนาะ เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะ สอนแค่ ผมดูแล้วผมลองผมลองไล่ไล่เนื้อหาดูนะอาจจะ อันนี้อาจจะมีสักสองคลิปนะ อ่ะ กันก็เริ่มกันเลยจะได้ไม่เสียเวลานะ เพราะว่าค่อนข้าง ค่อนข้างละเอียดเลยแหละนะครับ ตัวนี้นะครับ โอเค มาดูอันแรกเลย หัวข้อแรกเลย preset นะครับ อ่า preset เนี่ยก็จะเหมือนกับทุกครั้งเนาะ เหมือนกับทุกอันเลยก็จะเป็นสำเร็จรูปให้นะครับ โดยถ้าเราคลิกที่ตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมตรงนี้นะ มันก็จะเลือก เลือกผ้าต่างๆ ให้เราได้ให้เรานะครับ อ่ะ เอ้ย เราสามารถเลือกต่างๆ เลือกผ้านะครับ ลักษณะผ้าที่เราใช้ได้ในบทนะครับ โดยอันแรกนะครับ อ่ะ อันแรกเนี่ยก็จะเป็นเอ่ออะไรอ่ะ เอ่อ blue Blue gabardine จ้ะเออ blue gabardine นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับตัวพวกผ้าหนาผ้าหนานะ ที่ใช้กับพวกสูทนะครับ ประมาณนั้นจะเป็นสูทสีเหลืองคล้ายๆคล้ายๆสูทสีน้ำเงินนะจะได้ประมาณนี้นะครับ มันจะเป็นพวกพวก gabardine เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ ผ้าหนาเหมือนแบบว่าสูทที่ใช้ในเสื้อสูทนะครับ เป็นลายลักษณะอย่างนั้นนะครับ โอเคที่สองนะครับ ก็จะเป็นอ่า blue blue denim นะครับอ่า blue denim เนี่ยมันจะเป็นลักษณะจีนนะครับเพื่อผ้ายีนนะครับ อ่าเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง อ่า อ่าทีลายผ้าจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับ ในการสานผ้านะตัวเรา วอลปนี้จะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นเส้นเส้นผ้าเส้นหน้าตั้งกับเส้นนอนเนี่ย อ่ามันจะมันจะต่างกันนะครับในลายตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเรียนรายละเอียดอีกทีนึงนะครับพวกนี้นะครับ โอเค ให้มันเข้าใจให้ทำความเข้าใจก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Green Twill นะครับ Green Twill เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของตัว เสื้อเสื้อผ้าทั่วไปนะพวกเสื้อ เสื้อผู้ชายนะครับ เสื้อเชิ้ตอะไรพวกนี้นะครับ เป็นเหมือนกับ ที่บอกเนี่ยคือเป็น cotton เลยนะครับ ก็คือเป็นเสื้อ พวก ทั่วไปอ่ะเสื้อผู้ชายเสื้อแบบ เป็นเสื้อเสื้อ เสื้อเชิ้ตผู้ชายอะไรประมาณนี้นะครับกางเกงนะกางเกงผู้ชายนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น brown brown charmer นะครับ brown charmer เนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเอ่อคล้ายๆกับเป็นพวก สกุลแบบผ้าแพรนะครับ เป็นสีน้ำเงิน เป็นเป็นลินินนะครับ ที่เขาเขียนไว้ข้างหลังเนี่ย ก็จะเป็นพวกผ้าแพรนะครับ ก็เหมือนกับกางเกงแพรอะไรประมาณนี้เนาะเราก็สามารถเปลี่ยน เป็นสีได้นะครับอ่านะครับ ต่อไป อ่าก็เป็น บู อันนี้ชื่ออะไรวะ blue shantung shantung ชันเออประมาณนี้นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของตัวตัวชัตเตอร์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ เหมือนแบบผ้าไหมอะไรเงี้ยครับอ่าลักษณะซิงค์เป็นพวกซิงค์เนี่ย เป็นพวกไม่ใช่ซิงค์สิ มันจะเป็น เออซิงค์นั่นแหละ เป็นผ้าไหมถูกแล้วนะครับ เป็นพวกผ้าไหมนะครับอ่า แล้วก็อันต่อไปนะครับ purple อ่า polyester นะครับ ก็เป็นลักษณะผ้า polyester ก็เสื้อพวกผ้าเดรสของผู้ชุดเดรสของผู้หญิงนะ ชุดราตรีนะครับ จะเป็นพวกผ้าที่มันมีลักษณะความเงาแบบโพลีเอสเตอร์นะครับ อ่านะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถมา preset ได้นะครับ หรือ หรือถ้าเราไม่ใส่ preset เนาะ เราก็จะใช้ เขาเรียกว่าเป็นทำ pattern ของเราเองนะครับอ่า ตัว pattern ของเราเองได้เช่นกันนะครับ ก็อันแรกนะ pattern เนี่ย อ่าผมตัวนี้ก็แล้วกันอ่า อ่า pattern นะครับ เราก็สามารถสามารถตั้งเองได้นะ อันแรกก็ อ่า นะครับ ก็จะเป็น cotton denim นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นผ้าเอ่อผ้ายีนนะครับ คือ cotton นี้ก็เป็นเหมือนผ้ายีนเนาะ ก็ประมาณ พวกผ้ายีนหรือเกงยีนที่เราใส่กันนะครับ นะประมาณนั้นนะครับ เราลักษณะประมาณนั้นนะครับ อ่า ต่อไปก็ cotton twill นะครับ ก็เป็นลักษณะเป็น อ่า เป็น cotton ในแบบที่เป็นเหมือนกับ คืออะไรอะแบบ ทำเส้นแบบเหมือนแบบทำแบบทะแยงนะ ตัวลายตัวนอนเนี่ย มันจะเป็นทะแยงนะครับแตกต่างกับตัวนี้ ต่างปะวะ ลายมันจะต่างกันนะครับ นี่ลายมันจะเป็นตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวนี้มันจะเส้นนอนแบบทะแยงเห็นไหมครับ อ่า นะครับจะเป็นทะแยงทะแยงลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็ใช้กับที่บอร์ดนะครับ ก็เป็น twill นี่ก็เป็นของแบบ เสื้อกางเกงผู้ชายนะครับ เสื้อผู้ชายกางเกงผู้ชายประมาณนี้นะครับ อ่า ต่อไปก็เป็น polyester lining นะครับ polyester lining เนี่ยจะเป็นผ้า อ่า เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อ่า จะใช้เป็นเรียกว่าผ้าเป็นผ้าโพลีเอสเตอร์นะครับ จะเป็นผ้าที่ลักษณะบางเบานะครับ อ่า ลักษณะเป็นแบบ เป็นกึ่งใยสังเคราะห์นะ ถ้าจำผมยังไม่ผิดนะโพลีเอสเตอร์นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเบา เช่น ก็จะเรียกว่าไงอะเป็นผ้าสกุลโพลีเอสเตอร์นะครับ แต่มันก็จะเป็นใยสังเคราะห์ ที่ต่างกับ cotton ที่เป็นเอ่อยีอ่าที่เป็นผ้าจากเส้นใยธรรมชาตินะครับ นี่เราเริ่ม เราเริ่มมีเรียนกันถึงเสื้อผ้าแล้วนะครับ <laughs> โอเคก็เป็นเพื่อผ้าสไตล์โพลีเอสเตอร์ก็ เอ่อ ชุดผู้หญิงก็ได้เนาะ บางตัวมันก็จะเป็นโพลีเอสเตอร์นะ ชุดผู้หญิง อืม ประมาณนี้นะ ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นพวกเสื้อกีฬาอะไรพวกนี้ก็ได้นะ ที่เป็นเหมือนนักนักบอลนี่ก็ถ้าไม่ผิดนี่จะเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับ อ่า เราก็สามารถมา กำหนดตรงนี้ผ้าตรงนี้นะครับ ก็ดูตัวลักษณะการสานมันนะครับ ดูการสานของผ้านะ มันจะไม่เหมือนกันนะครับ การทอเรียกว่าการสานการทอนี่นะครับ ถึงจะหนากว่าโพลีเอสเตอร์ก็จะมีความละเอียดนะครับ อ่า นะครับ อันต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าอ่า silk charmer นะครับ อ่า ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นพวกผ้าตระกูลผ้าแพรเนาะ เส้นเฉพาะผู้หญิงชุดราตรีอะไรพวกนี้นะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ เพราะว่าพวก silk พวกผ้าไหมตระกูลผ้าไหมเนี่ยก็จะเป็น เอ่อลักษณะเสื้อผ้าผู้หญิง ที่ผู้หญิงจะใช้นะครับ พวกเดรสนะครับ ประมาณนั้นนะครับ โอเค ต่อไปก็ silk shantung นะครับ เอ่อชาตันใช่ไหมใช่ไหมชานตงชานตันนั่นแหละไม่รู้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับ ชาต้น อ่าก็อารมณ์เหมือนแบบประมาณผ้าไหมทอมืออะไรประมาณนั้น เช่นแบบอ่า <coughs> ก็พวก อ่าอย่างที่บอกอะชุดผู้หญิงนั่นแหละนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนั้นมากกว่านะครับ คือ มันก็จะดูให้ความดูเป็น เรียบเงานะครับอ่าตัวความเงาเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ลายผ้าเนี่ยนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ก็เป็นเอ่อ wool wool gabardine นะครับ wool gabardine นะครับเออ ถูกปะวะเบอร์ gabardine มั้ง <laughs> ประมาณนี้นะครับ โอเคมันก็จะเป็นลักษณะของตัวผ้าพวกแบบ สูทนะครับอ่า จะเป็นสูทพวกผ้าที่มีความหนาๆนะ พวกสูทพวกอะไรพวกนี้นะครับ หรือเป็นผ้าพวกขนสัตว์นะครับที่ทอจากขนสัตว์ จะมีความเอ่อเรียกว่าภาพหนานะและหยาบนะครับ ไม่ใช่ wool well wall wall gabardine นะครับเออนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า จบนะครับตัว pattern นะครับก็ ลองเลือกเอาไปใช้นะครับในการ ทำผ้าแต่ละชนิดนะครับมันก็มีลักษณะของตัว pattern ที่เฉพาะเจาะจงนะครับว่าผ้าชนิดนี้จะเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับหรือยังไงก็ใช้ preset ก็ได้นะครับมันก็จะเหมือนกันนะครับนี่นะครับ มันก็จะเรียก preset มาให้เราได้นะครับประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปตัว quality นะครับ quality เนี่ยก็จะเป็นการเรียกว่าปรับ การปรับรายละเอียดของ ของ pattern ของผ้านะ ยิ่งคุณภาพสูงเราเราตั้ง high เนี่ย มันก็จะมีความละเอียดนะมากนะครับแต่มันอย่างที่บอกนะครับ เมื่อมันละเอียดมากเนี่ยมันก็จะแลกมาด้วยการ render ที่นานนะครับ เช่นในเวลาที่เท่าๆกันนะครับ คือแนะนำว่าก็เป็น medium ไปถ้าเกิดว่า ไม่ได้แบบต้องการให้เห็นถึง detail เลยเป็นแบบซูมเข้าไป เห็น detail ก็ <coughs> ก็เป็น medium ไว้ก็ได้นะครับก็โอเคนะครับ หรือถ้าแบบไกล high มากๆก็เป็น low ก็ได้นะครับ คือต้องการให้มองเห็นในระยะที่ไกลมากนะครับ แต่ข้อเสียมันก็จะเป็นเงี้ยมันจะเป็นลายออกแล้วค่อนข้างชัดนะนิดหนึ่งนะครับ พอมีแล้วก็มันก็จะมีเป็น medium ไว้นะครับ ผมว่าก็โอเคนะกับ medium นะครับ อ่ะต่อนะครับ เอ่อ ก็เป็น orientation นะครับก็คือ มุมและทิศทางที่ทาแสงเนี่ยนะครับ เอ่อมาสะท้อนนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับอ่าดูสักศูนย์นะครับ ดูความแสงเงาที่มันเกิดขึ้นนะครับนี่เราหมุนกันหมุนนะครับ orientation นะครับ เนี่ยครับเป็นมันหมุนมุมมองของการสะท้อนของผ้านะครับนี่ดูหมุนนะครับ มันก็จะหมุนนะไม่ใช่หมุนไม่ใช่มุมมองสิมันจะเป็นผ้าตัวนี้มันก็จะหมุนนะครับ เอ่อเนี่ยนะครับดูนะครับนี่หมุน ดูผ้านะครับมันจะหมุนจึ๊บ เออไม่ใช่ดีกว่า ผิดอันนะครับเนี่ยครับมันจะหมุนนะครับ ไม่ให้เกิดการสะท้อนที่เปลี่ยนมุมไปนะครับ อ่านะครับ อ่ามันก็คือหมุนก็สามร้อยหกสิบองศาได้แหละ นะครับอ่า ก็ถ้าไม่เลยก็ปรับสูงเลยก็ได้นะครับก็มันก็ โอเคนะครับนะฮะสเกลนะครับก็ ตัวนี้ก็เป็นการลดขนาดเพิ่มขนาดนะครับของ ตัวเอ่อ U และ V นะครับอ่า ยู วี เนี่ยที่เราเคย ที่เรา เหมือนกันเรียนรู้นะครับใน ยู วี ที่ผมเคยสอนไปเมื่อครั้งที่แล้วนะครับก็ อันนี้ก็คือ U นะครับอันนี้ก็คือ V ถ้าเราลด U นะครับ ให้มันเล็กลงนะครับ V มันก็จะใหญ่ขึ้นยาวนะนี่ นะครับ V มันก็จะนี่ ลดปรับขนาดได้ของ pattern นะครับ นี่แล้วก็สามารถปรับขนาดได้ตามความเหมาะสมนะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ โอเคก็ ไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์เนี่ยก็จะเป็นการต่อไปนะครับไฮไลท์นะครับไฮไลท์นี่ก็จะเป็นตัวกำหนดค่าการสะท้อนนะครับของก็คือกำหนดไฮไลท์นะครับว่าไปให้ดูมัน ดูอ่อนหรือแข็งขึ้นนะครับอ่ายิ่งค่ามากเนี่ยมันก็จะให้ดูแบบ เหมือนกับมันดู นุ่มขึ้นนะครับอ่าดู อ่าถ้าน้อยเนี่ยครับก็จะ ดูหยาบหน่อยหนึ่งนะครับมันจะดูหยาบหน่อยหนึ่ง ถ้ามากเนี่ยมันก็จะดู นุ่มนวลมากขึ้นนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ อ่า โอเค นะครับ ต่อไปนะครับ ก็เป็นตัว diffuse นะครับการตั้งค่า diffuse ของตัว warp นะครับ warp คืออะไรนะครับ warp คือลักษณะของตัวเส้น เขาเรียกอะไรอ่ะด้ายเส้นยืนคือ ผ้าเนี่ยมันเกิดจะเกิดการการสานกันกันกันของ ของด้ายสองสองชนิดนะครับก็คือด้ายเส้นยืนกับด้ายเส้นนอนนะครับ อ่าก็คือยืนก็คือเหมือนกับเวลาเรา เอ่อเคยเห็นทั้งเขาทอผ้าไหมครับ อ่าลักษณะนั้นก็คือมันจะมีกี่ทอเนี่ยมันจะมีพวกนี้ใช่ไหมครับจะมีเส้นที่ยืนนะครับ แล้วก็จะเส้นที่ขวางนะครับอ่าเพื่อทอกันนะครับ warp เนี่ยมันคือเส้นที่ยืนนะครับแล้วก็ตัวเอ่อ weft เนี่ยนะครับก็คือเส้นที่นอน เส้นที่ขวางกันนะครับแล้วก็สามารถตั้งสีเปลี่ยนสีได้นะครับในตัว diffuse เนี่ยก็คือตัวตัวสีของตัว สีของตัวด้ายเนี่ยนะครับ แล้วก็ specular ก็คือเอ่อตัว ก็คือ specular ที่เคยเรียนสอนไปคือ specular ของตัวผ้าสี สมมติเอาไงเนี่ยได้สีหนึ่งเนี่ยมันจะเกิดชื่อว่าเป็น diffuse กับ specular ใช่ไหมครับ ที่เราเคยเรียนแต่เบื้องต้นเนาะที่เป็นส่วนที่ ที่เรียกว่าได้รับแรงสะท้อนสีไม่จะอ่อนกว่านะครับ อ่านี่คือลักษณะเลยนะครับ ก็คือเวลาตั้งก็ตั้งคู่กันนะครับเช่นสมมุติว่าเอาตัวนี้ให้เป็น สีดำนะครับอ่าตัวนี้อาจจะเป็นสีเทานะครับ สมมุตินะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ ตัวนี้อาจจะเป็นสี สมมติตัวนี้เป็นสีม่วงนะครับอ่า ตัวนี้มันก็จะเป็นสีม่วง สีม่วง ม่วงอ่อนนะครับอ่าประมาณนี้นะครับ คือมันจะเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขยายก่อนดีกว่า ขยายใหญ่เลยนะครับ เพื่อจะได้เห็นกันชัดๆนะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อ่านะครับ นี่นะครับ จะเห็นไหม ไฮไลท์อ่ะสองขยายใหญ่ไหมไม่หมด นี่นะครับเห็นไหมครับ เวลาตั้งก็คือตัวดำนะครับอ่าดำก็คือเส้นวอล์กเส้นยืนนี่นะครับ เห็นไหมจะเป็นสีดำนะครับ ไฮไลท์จะเป็นสีเทานะครับไฮไลท์มันนะครับ อ่าส่วนเส้นนอนนะครับเส้นนอนคือเส้นนี้นะครับเห็นนะครับ คือเส้นนี้นี่นะครับ ก็จะเป็นสีม่วงนะครับไฮไลท์มันก็จะเป็นสีม่วงอ่อนเนี่ยประมาณนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับลักษณะประมาณนี้ โอเค พอเข้าใจในรายละเอียดไหมครับอ่าถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวก็ลอง อาจจะโพสต์ถามในด้านล่างก็ได้นะครับอ่า โอเคนะครับวันนี้ ผมขอจบคลิปแค่นี้ก่อนละกันนะครับคราวหน้าเรามาต่อกันในส่วนที่เหลือนะครับ ก็หวังว่าคงจะพอมีประโยชน์กับผู้ เริ่มต้นหัดใช้ Cinema โฟร์ดี นะครับ ลองเอาไปประยุกต์ลองเอาไปปรับใช้นะครับประยุกต์ใช้นะครับ ตั้งค่าเช่นอยากจะ ใส่เสื้อผ้านะครับให้ตัว Material ไอตัว โมเดลหรืออะไรพวกนี้นะครับเราก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ โอเค ก็อย่าลืมอีกเรื่องหนึ่งอย่าลืม Subscribe นะครับ ก็จะขึ้นที่มุมประมาณขวาล่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราผมก็พยายามทำคลิปสอน Cinema โฟร์ดี นะ เรื่อยๆนะครับ งั้นก็ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับ สวัสดีครับ